สวัสดีครับผม ไม่ได้เจอกันนานแล้วนะครับเพื่อนๆ สำหรับโซเชียลหรือสื่อโซเชียลทางช่อง YouTube ครับผม ก็หวังว่าเพื่อนๆ ทุกคนคงจะไม่ลืมผมนะครับ <laughs> ไม่ได้ห่างหายไปไหนครับผม กับข้าวกับน้ำผมก็ทำเหมือนเดิมครับ แต่เพียงแค่การใช้ชีวิตช่วงนี้มันเร่งรีบนิดๆ นึงครับผม ต้องทำงานทำการ ตอนเช้าก็ตื่นมาทำกับข้าวกับน้ำเหมือนเดิมแล้วครับ แต่ว่ามันจะไม่ค่อยมีจังหวะเวลาที่การถ่ายทำอาหารนะครับ แล้วก็เครื่องไม้เครื่องมือผมตอนนี้ก็ยังไม่ค่อยครบพร้อมนะครับ อันนี้ผมก็จะมีแค่ขาตั้งกล้องตัวเล็กตัวหนึ่งครับ แล้วก็จะเป็นไมโครโฟนครับ เพื่อให้ได้ยินเสียงชัด แต่เดี๋ยวจะลองลงคลิปไปดูนะครับว่าเสียงจะชัดหรือเปล่าครับ แล้วภาพจะชัดหรือเปล่า วันนี้ก็ไปได้ไฟติดหน้ากล้องมาครับ ก็มาเปิดดูแล้วมันแสงมันแสบตานิดนึงครับ เดี๋ยวต้องไปเปลี่ยนไฟอันใหม่ครับผม ช่วงนี้ส่วนมากก็จะเป็นการถ่ายทำคลิปลงทาง Facebook ครับผม ทางส่วนมากจะเป็นการทำงานซะมากกว่าครับ ไม่ค่อยได้ไปไหนครับ ทำงานอยู่หน้าอู่ครับ ซ่อมรถเปิดร้านเหมือนปกติแหละครับ เมื่อวานผมไปได้มะขามเทศป่ามาครับผม เป็นมะขามเทศฝาด เอามาตำส้มครับ แล้วพอดีช่วงจังหวะที่ผมลงถ่ายทำคลิปนั่นก็เป็นช่วงจังหวะที่ผมกลับมาจากธุระครับผม ไม่ได้ทำงานก็เลยมีจังหวะมีเวลาได้ถ่ายทำคลิป เพื่อจะให้เพื่อนๆ พี่น้องทุกคนได้ชม แล้วก็จะได้สื่อสารปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนๆ ทุกคนเหมือนเดิมครับผม ผมก็จะพยายามตั้งใจทำให้สำเร็จ ช่อง YouTube ที่ผมเคยทำไว้ ผมก็จะไม่ละทิ้งไปไหนครับ ผมก็จะทำให้สำเร็จ เพราะว่าผมตั้งใจทำมานานแล้วครับ วันนี้ก็ไปธุระมาครับ ไปใบขับขี่จะหมดอายุครับผม แต่เดือนหน้าจะหมดครับผม ไปต่อก่อนกำหนดครับ ก็ไปต่อใบขับขี่เสร็จแล้วก็ไปหาซื้ออะไหล่ในการทำงานของผมนะครับ ไปซื้ออะไหล่ในการซ่อมรถ เกี่ยวกับรถมอเตอร์ไซค์ รถอะไรนี่แหละครับ ประมาณนี้แหละครับ ก็ผ่านจุดสถานที่สำคัญมากมาย สถานที่ท่องเที่ยวภายในจังหวัดเพชรบูรณ์มากมายครับ เพราะว่าผมเป็นคนเพชรบูรณ์นะครับ ก็ว่าจะลงถ่ายทำภาพ ถ่ายทำคลิปมาให้เพื่อนๆได้รับชมก็ไม่โอกาสจังหวะเวลามันก็ไม่ค่อยอำนวยนะครับ แล้วก็ไปเจอวิถีชีวิตของชาวบ้านครับ การเป็นอยู่การกิน แล้วก็การทำมาหากินตามฤดูกาลของเขานะครับ ผมก็ไม่มีจังหวะที่จะลงถ่ายทำก็เลยไม่ได้นำภาพดีๆเหล่านั้นมาให้เพื่อนๆพ่อแม่พี่น้องได้รับชมครับผม วันนี้ก็กลับมาจากไปต่อใบขับขี่เสร็จแล้วครับ ก็เที่ยวหาซื้อของเสร็จแล้วก็มันจะมีงานประจำปีศาลสมเด็จพระนเรศวรมหาราชครับ ที่อำเภอวิเชียรบุรีครับ จังหวัดเพชรบูรณ์ อำเภอที่ผมอยู่นี่แหละครับ ก็เลยซื้อของไว้ไหว้ท่านพรุ่งนี้ครับ ใครมีโอกาสผ่านมาทางนี้ก็แวะมาเที่ยวงานมาเที่ยวกราบสักการะบูชาองค์พ่อนเรศวรมหาราชได้นะครับผม วันนี้ผมไปวิ่งไปถนนสายสามแยกจากวิเชียรบุรีไปบึงสามพันครับ ก็มีจะเป็นวันศุกร์นะครับ บางคนก็หยุดงาน บางคนก็ยังไม่ทันได้หยุดงาน มีรถนักท่องเที่ยวขึ้นมาเยอะแยะมากมายเลยครับ ถนนสายหมายเลข 21 ครับผม กรุงเทพหล่มสักนะครับ จะวิ่งขึ้นมาเยอะแยะมากมายครับ จะมีอยู่งี้ประมาณประจำครับทุกอาทิตย์ แล้วก็จะประมาณวันอาทิตย์ตอนเย็นครับ เขาก็จะวิ่งกลับไปทำงานตามปกติ เดี๋ยวก็อาทิตย์หน้าก็จะมีมาใหม่เรื่อยๆครับผม วิเชียรบุรีก็จะมีสถานที่ท่องเที่ยวเยอะแยะมากมายให้ชมครับ เพื่อนคนไหนที่ว่างๆมาเที่ยวแถวเพชรบูรณ์วิเชียรบุรีก็แวะมาเที่ยวกราบสักการะบูชาองค์พ่อนเรศวรได้นะครับผม ถ้าเวลาไม่อำนวยความสะดวกก็แวะกินไก่ย่างบ้านผมก็ได้ครับ กินไก่ย่างวิเชียรบุรีครับผม <laughs> อร่อยมากๆเลย ช่วงนี้มะขามหวานก็เยอะมากมายเลยครับ ขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่ไม่ลืมกันแล้วก็คอยเป็นกำลังใจติดตามให้กำลังใจซึ่งกันและกันเสมอมาครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีมีสุขครับผม